กี่รางวัลครับ
รางวัลทั้งหมดนะคะจะมีหกท่านแบ่งกันจบก็ได้นะแบ่งกันจบก็ได้นะ
หกพัน แบ่งกันจับ
แต่จบ
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาคนละ
สลับกันจบ
จบคนละสาม
สลับเออสลับกันจบก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะสามสามนะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้โชคดีทั้งหกท่านนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีสิทธิ์นะคะได้ขึ้นมาบนเวที
ค่ะ
และก็ทำการถ่ายภาพเซลฟี่จ้า
เย้
นี่
นะคะ
มาลุ้นกันนะคะมาลุ้นกัน โอเคได้แล้วนะคะ
อ่าได้แล้วค่ะ
อ่ะจะให้น้องแตมก่อนฝั่งน้องแตมแล้วก็คุณนุกนะคะ
ขออนุญาตอ่านก่อนนะคะท่านแรกค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นทีละคนนะคะขึ้นทีละคนค่ะได้แก่คุณจินตรานันจันทีค่ะ
โอเค ว้า
อยู่ไหมคะ
วอยู่ไหมคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ ทุกท่านที่ขึ้นมา
เย้เย้
พี่แอร์ค่ะทุกท่านที่ขึ้นมาเราขอความกรุณาค่ะสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
อ่ะเดี๋ยวค่ะ แมสใส่แมสด้วยนะคะ
นะคะ
อ่ะโอเค เซลฟี่หนึ่งภาพนะคะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ไง มาแล้วนะคะเป็น เอฟ ซี วัยรุ่นฟันน้ำนมเออ
ถ่ายในนี้เหรอ ถ่ายส่งให้แฟน
อ่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะในระหว่างรอขออนุญาตอ่านผู้โชคดีอีกหนึ่งท่าน
ให้พี่ปายถ่ายให้
น่ารักไหมทุกคนน่า
นะคะ
ค่ะ
รัก
คุณหยาดพิรุณเพชรสิริกุลค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อยู่ไหมจ๊ะคุณหยาดพิรุณเพชรสิริกุลนะคะ
อยู่ไหมคะ เชิญเลยนะคะ
เออเดี๋ยว standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋า
ค่ะโอ้โหโชคดีมาก
ว้าว
นะคะซื้อสินค้าครบ
นี่ไง
สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ เออนี่
นี่
เขายังไม่เสร็จ รอก่อนนะคะโอเคสักแป๊บหนึ่งนี่
ค่ะ
น่ารัก
โอเคค่ะ
อ่า เออ
อืมขอบคุณค่ะ
ใครอยู่ในนี้ทุกคนมาดูความน่ารักเร็ว
แม่ส่งมา
แม่ส่งมานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
เอาละค่ะและท่านต่อไปนะคะ standby ด้านข้างเวทีเลยค่ะได้แก่คุณอรรถพลปากบ้านคาอยู่ไหมคะ คุณอรรถพลเชิญเลยนะคะ อยู่ไหมเอ่ย
โอ้ย
โอ้โห เนี่ย รูปร้องไห้พออีกสามสี่ปีโตขึ้นไปแล้วไปดูรูปตัวเองแล้วทีนี้เนี่ย
อย่าปากอย่าปาก
คุณอรรถพลอยู่ไหมคะท่านต่อไปค่ะคุณอรรถพลอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ไหมคะเรียนเชิญนะคะผู้โชคดีของเราอ่ะถ้าถ้ายังไม่มีเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตข้ามก่อนนะคะโอเคและอีกหนึ่งท่านค่ะเรียนเชิญคุณกัญญารัตน์คำประเสริฐค่ะโอ้โห
อยู่ไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
กระโดดเลยทีเดียว
ครับอันนี้เล่น
ในที่สุด
เล่นของไว้เล่นของไว้
นะ ในที่สุดค่ะยินดีด้วย
ค่ะ ดีใจมากนะคะ
โดดเลยนี
อ่าโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่ด้วยนะครับทุกคนครับ
่ น่ารัก เออ เออ
ท่านเขียว
หลายๆท่านที่อยู่ด้านล่างเวทีน่าจะอิจฉานะพี่แอนเนาะ
อิจฉาไหมคะอิจฉาไหมคะ
อิจฉาไหมคะ
เออ
นี่นะคะ
บอกแล้วไงว่าให้ซื้อครบสองพัน
ใช่ต้องเร็วนะเออต้องเร็วนะคะ
โอ้ ยาสระผมสบู่ยาสีฟันอะไรก็ซื้อไป
นู่นนี่นั่นว่าไปนะคะ
ใช่สองพันแน่นอนจริงๆ
ใช่ค่ะจะเป็นสินค้าอะไรก็ได้ค่ะที่อยู่ภายในงานของเรานะคะ
เออ ใช่ นี่อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมแรกก็คือการถ่ายเซลฟี่
อ่า
เดี๋ยวยังมีอีกนะคะมีอีกมีอีก
ใช่แล้วค่ะพี่แอนมีคนมีคนสละสิทธิ์ไปหนึ่งท่าน
อ่ะมีสละสิทธิ์หนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวให้
ค่ะ
น้องปายจับแล้วกันเนาะโอเค
ค่ะ
มา
เนี่ยประกาศเองเลยครับผมเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหพี่ประกาศดีกว่าครับอ่านไม่ออก
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยหนอบะนี่อ่ะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะเรียนเชิญคุณ
จิ้มเขียงแล้วผักแท้
คุณอ
ใส่ดูใส่ดู
อรเนตนะคะออนเนตใช่ไหมเอ่ยออนเนตแมนบอเทียนเทียใช่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
เอางี้เอางี้เอางี้
คุณออนเนตเทียนเทีย
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เอางี้เอางี้อ่ะพี่อ่านไป
ไหนดูซิ
เอ้าคือไปถึงนี้แล้ววันนี้
คุณออนเนต
มันเป็น
ใช่คุณออนเนตนะคุณออนเนตเทียนเทียค่ะอยู่ไหมคะ
เออ เราเฝ้า
อยู่ไหมคะคุณออนเน
มี
ต
แล้วเราเฝ้าเราเฝ้า
มี มีไหมคะ
อยู่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
เราเฝ้า
มีหมายเลขโทรศัพท์คลับคล้ายคลับคาไหม
อ่ะ ขออนุญาตนับถอยหลังแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะสามคุณอรเนตไหมคะสองคุณอรเนตค่ะ และหนึ่งนะคะอ่ะขออนุญาตจับใหม่ค่ะ
จับใหม่ค่
หนึ่ง
จับไหมจับไหม
ะ
ท่าน
เราจะอยู่ด้วยกันจนถึงตีสามนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเนาะเออ
เออ โคเรโคเร
โคเลทั่ว ทั่วนะคะ
โคเลโคเลนะคะโอเค
อ่า
อ่า
และ
ประกาศเลยไหมครับ
ประกาศเลยค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆสิก็ประกาศเอง คุณอนุสราครับผมมหาวัน
นี่
นี่นะคะ
อายุวันโนสุขังพลัง
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะค
ครับ
ไปรอเล่นเกมแกไปรอเล่นเกม
ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
นะฮักนะฮักนะฮักบ่ละมูเจ้าว่ะ
มา
น่ารักมาก
เชื่อได้ว่านะคะแฟนคลับของคุณนุกแล้วก็คุณไปในวันนี้อิ่มอกอิ่มใจแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีนะพี่แอร์แต่ว่าได้อยู่ใกล้ขนาดนี้เนาะเป็นเราเราก็ปลื้มใจนะนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ค่อยออกงานในตอนช่วงกลาง
ค่ะ จริง อ่า
บอกหนูหน่อย
วันนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือ
ต้องออกมาตอนแบบ
เออบอกห่วงเนี่ยเอ้า
ใช่เออนะคะ
เออวันนี้เพื่อชาวขอนแก่นที่แมคโครนะ
ใช่แล้วค่ะ
หากินตอนกลางคืนอย่างเดียวพี่
คะ โอ
อ๋อ้
มาโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อยากจะอัดเองดูด้วยไหม
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแรกค่ะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเหมือน
แต่มันทำไม่เป็นอ่ะ
ค่ะ
เดิมเลยเดี๋ยวจะนะคะแบ่ง
ครับ
ไปไอโฟนไม่เหมือนนะเนาะ
ทีมค่ะนี่
โอ้โหเล่นเกมใช่ไหมครับ
เราคะ
ใช่เลย
ใช่แล้วค่ะนี่
มีทีมนุกและก็ทีม
ครับ
พี่ทำยังไงเหรอ
ปายนะคะเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านค่ะจับรายชื่อขึ้นมาสองคนโอเค
ค่ะ อยากให้ใครอยู่ทีมเราเราจับรายชื่อมาเลยอ่า
หนึ่ง ใช่ค่ะ นุกจับสองนะคะ
ค่ะ อ่านเองไหม
อ่านเลยอ่านเลย
อ่านเลยค่ะ
อ่านเลยนะอ่านเลย
ผมอ่านเลยเนาะ
อ่านเลยค่ะ
อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณ กันนภัทร
อยู่ไหมคะอ่า
อ่า
เย้
มาเลยค่ะ
ทีมนุกนะคะ
คุณ คุณกันนภัทรแล้วก็คุณอ้อมจันทร์ครับผม
นี
อ่ยู่ไหมคะคุณอ้อมจันทร์ค่
เชิญเลยค่ะ
คุณอ้อมจันทร์คุณอ้อมจันทร์
ะ มาเลยค่ะ ทีมน้องนกค่ะ คุณอ้อมจันทร์อยู่ไหมคะ
มีไหมมีไหม
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะคุณอ้อมจันทร์ค่ะถ้าไม่อยู่เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนับคุณอ้อมจันทร์นับหนึ่งนะคะคุณอ้อมจันทร์นับสองค่ะและคุณอ้อมจันทร์นับสาม
รับหรอบอก ครับ
สามถือว่าสละสิทธิ์อ่ะ
ค่ะจับใหม่ จ้ะ โอเค
อ่า น้องนกจับใหม่ค่ะ
ตลกเนาะมันน่าจะทำได้เนาะทำไม่ได้เฉย
อ่า
เสียดายมาก ได้ไหม
คุณน้ำติงใช่ไหมครับเนี่ย
จาก คุณจักร
คุณจักรราชค่ะปทุมรัตนโชติค่ะ อยู่ไหมคะ
เราเฝ้าเราเฝ้า
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับคุณจักรราช
ส่งตัวแทนมาได้
อยู่ไหมคะ
อ่า
นะคะ
โอเค
ตัวแทนได้
มาเลยค่ะ
อันนี้อันนี้คือคุณภรรยาใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะคุณภรรยาขึ้นมาแทนได้เลย
เชิญเลยค่ะ เราได้แล้วสำหรับ
อ่า
ค่ะ
ทีมนุกนะคะโอเค
อันนี้ทีมผมครับ
ค่ะ
ต่อมาค่ะเดี๋ยวให้น้องปายนะคะประกาศรายชื่อทีมของคุณเลยค่ะ
ค่ะ
คุณ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งใช่ไหมพี่น้ำผึ้งสีจันทร์ครับผมมีไหม
มีไหมคะ
มีไหมน้ำผึ้งก็น้ำติงอ่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์หนูทำไม่ได้
คุณน้ำพึ่งครับคุณน้ำพึ่งยกมือครับผมอยู่ไหมอยู่ไหม
ทำไม่ได้
คุณน้ำพึ่งอยู่ไหมคะ
สีจันทร์
อยู่ไหมคะอยู่ไหมเอ่ย
แบบว่ามันน่าจะเอาคอมเมนต์ออกได้มันออกไม่ได้
อยู่ไหมคะถ้าไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ดิฉันขออนุญาตนับนะคะนับถอยหลังสละสิทธิ์นะคะนับสามคุณน้ำพึ่งนะคะหรือว่าคุณน้ำปิงนะคะนับสอง
น่าจะกลับ บ่เป็นน้ำพึ่งหรอกน้ำติง
น้ำปิง
อ๋อคุณน้ำปิง
ไม่ไม่เขาเขียนมามันมันค่อนข้างที่จะรีบไง คุณน้ำติงอยู่ไหนคุณน้ำติง
คุณน้ำปิงอยู่ไหมคะ
น้ำติงหรือน้ำนิ่ง
สปอร์ตแม่แล้วมาขึ้นมาเนาะ
เอาเป็นว่า
อัน
จับใหม่
เออจับ
จับใหม่
จับใหม่
ใหม่ใช่
จับใหม่ค่ะ
เนาะจับใหม่
น้ำหรือว่าน้ำตรง ฮะ สุดยอดพี่
อ่าโอเค อ่ะ
คุณพรพิทักษ์สิมส้อน
โอ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ไหมคะ
คุณพรพิทักษ์
กะจะเฝ้าเขียนข้างเฝ้าเขียนแม่เนาะแต่ละอันก็ได้
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
โอ้โห
ถ้าอยู่แสดงตัวได้
อ่ะมาแล้ว
เอ้า
เลยอ่ะเชิญเลยนะคะและก็อีกหนึ่งท่านค่ะอีก
เชิญเลยค่ะ
อีกหนึ่งท่านเขาเป็นร้านมินิมาร์ทครับผมร้านก้อนคำ
หนึ่งท่าน
ร้านก้อนคำมินิมาร์ท
อยู่ไหมคะ
ไทย
นะคะ
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
ร้านก้องคำมินิมาร์ทครับ
ตัวแทนจากร้านก้อนคำมินิมาร์ทค่ะ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
ก็อยากเห็นเหมือนกันไหม
บอยู
ไม่มาหรือเปล่า
บอยูเอาจับไหมครับจับไหม
อ่ะ จับใหม่นะคะ
เดี๋ยวพี่ลองโทรกลับไปหาเขาหน่อยนะพี่
โอเค
เขาคือใคร
เดี๋ยวจับใหม่นะคะเดี๋ยวจับใหม่
เขาน่าจะเป็นร้านขายอาหารอ่าอาหารสัตว์หรือร้านขายสัตว์อย่างนี้ใช่ไหม
มินิมาร์ท ขายเป็ด
โอ้มีเป็ดด้วยว่ะสุดยอดมากเลย
คุณสุจินหงจำนง
อยู่ไหมคะ
อะไร
คุณสุจิ
โอ้
คุณสุจิน
โอ เคนะคะ
โอเคค่ะ
ครบแล้วเนาะพี่แอร์
ครบแล้วแล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะอ่ะ
มาแล้วค่ะ เอาเร็ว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 เริ่มค่ะเริ่มค่ะ
อ่ะ
เอาเร็วค่ะมาค่ะ
เออเออ
เออ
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 โอ้โหกองเชียร์คะ กองเชียร์
อันไหนอันไหน ถูกไหมถูกไหมดูดีๆถูกไหม
อันไหน
เออ
เชียร์ลูกสุดใจ
เออได้แล้วพี่แอร์
เดี๋ยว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  อันอันนี้อันนี้คืออะไร
เออ
ถือไว้น่ะ
ก็เอาให้เรียงอันไม่ถูกสักอันไม่เหรอครับพี่
อะ
ไม่ใช่ให้เรียงอันนี้ถูกแล้วมันก็ถูก
อ๋อ
เรานี่นะ
เอ
ฟังโจทย์
เออ
อ
ผิดฟังโจทย์ผิด
และ ใครใครคะใครคะกองเชียร์ใครชนะใครต่อเสร็จก่อนคะ เออ
น้องปายไม่ต่อ
จ้า ต่ออีหยังทักแท้ ต่ออีหยังสิเดี๋ยวนี้
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมคุณนกค่ะ
อ่า ผมคิดว่า
นะคะ
พี่คนเนี้ยผมว่าแกต้องเป็นแม่ค้าแน่นอนเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องมีร้านค้าอยู่บ้านถูกไหม ผมว่าแล้วเหมือนลักษณะการจับเหมือนแม่ผมเลย